น้ำตกแห่งใหม่ในตัวเมืองจังหวัดยะลานะครับ สลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมน้ำตกแห่งใหม่ในตัวเมืองจังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อ่านี่นะครับก็จะเป็น น้ำตกแห่งใหม่ในตัวเมืองจังหวัดยะลานะครับ มีเด็กๆมาเล่นน้ำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้เนี่ย ใน สวนขวัญเมือง ครับ ซึ่งอยู่ในตัวเมือง อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ ปกติก็มีคนเยอะอยู่แล้วนะครับ พอมีน้ำตกเนี่ย ก็มีนักท่องเที่ยวก็ มาเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็มาคลายร้อน